โดยกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนเด้อเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวพวงสาวลาวคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพอกับสาวพวงมื้อนี้กับพี่ไหลเนาะทางสาวพวงกับแวะเวียนมาหาทางอาแม่ตู้หรือว่าแม่เฒ่าคันทลีเนาะทางสาวพวงก็ได้มาหาเพิ่นเป็นเทื่อที่สองพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะมามื้อนี้ทางสะพวงก็มีของอ่าติดไม้ติดมือมาผากอ่าไม่เฒ่าเด้อเนาะ กับอ่าเป็นทางอ่าทีมงานเฮานี่แหละเนาะมานำกันเนาะ อ่าของผักของต้นก็บ่มีหยังหลายหรอกค่ะพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นข้าวสารนี่เนาะขนมข้าวต้มนี่แหละเพราะว่ามาผากหลานน้อยเนาะเพราะว่าทางแม่เฒ่าเพิ่นก็อยู่กับหลานน้อยสองคนพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้มาหาแม่เฒ่าเป็นเทื่อที่สองแล้วเนาะ ก็มีของติดไม้ติดมือแหละมาผากเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย โดยก็คือว่าเลยเนาะเพราะว่าทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ อึดเข่าเนาะอึดเข่าอึดน้ำคอเข่ากินน้ำอ่าหมู่บ้านชาวบ้านแต่ละมื้อพอได้มาเนาะ โดยจังใดก็ขึ้นไปหาทางแม่ตู้เพิ่นเลยพี่น้องเลย โดยปะ
มันจะเข้าไปนั่งอยู่ว่า
โดยขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ โดยโดย อ่าฮะ อ๋อบ่เคยขึ้นมาจากเทื่อได้นี่ ขออนุญาตเด้อแม่ตู้เอ้ย โดยสบายดีเด้อมิตุ
สบายดีลูกเอ้ยบ่สบายอยู่เนี่ยนะ
สบายดี โด
ไข่ได้นะฮะ
ย สบายดีน้องละนางนุ่งนางนั่งนุ่งละ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ทั้งน้องหลานน้อยเพิ่นเนาะ
อืม อืม
สบายดีน้องละ
นั่งนะสบายดีได้ไหม
อ่า ไหนได้อ้ายนะ
เป็นหักเป็นขี่สบายดีลูก อืม
เฮาก็เลยมาหาแม่ตู้เพิ่นเป็นเทื่อที่สองเนาะทั้งทีมงานเฮากะ
โดย
มาเยี่ยมยามทั้งแม่ตู้เพิ่น
อ่า
อ๋อเป็นจังได้
อืมบ่สบายยายนี่ อืม
ไปบ่สบายเจ้าบ่
เมื่อนักลาน เมื่อนักลานทั้งขี่ทั้งหากไม่ได้ไม่เลยเออบ่มีเงินไปให้ไปกระดับเนาะก็จาก ไข่
ทั้งแม่ตู้นะบ่บ่สำบาย
จะเป็นอะไร ทั้งเจ้าบ่
ไข่อยู่นั่นนะ
อืม
เอาลงก็เลยตู้มือนะ
อืมเจ้าเจ้าบ่สบายติ
ไข่หาเงินซื้อกินยาก็บ่มีนะ
อืม
หนังนอนนับเป็นหนังนะหัน
อืม
ใช่ใช่อ้ายเพิ่นผู้หนึงไปใส่อ้ายเพิ่น
จักไปทางใดล่ะ ชีวิตเข้ารถมันฮะ ขี่ก็บ่ได้โอ้ยไปโรงเรียนก็ดี
ทางรถถีบเพิ่นบ่
เป็นอะไรดู
อืม มันขี่บ่ได้ไปบิดรถถีบมันจะไฟและพวกเฮาเนี่ย
ปกติมันขี่รถถีบไปบ่
ขี่รถถีบไปยืมเขาในรถถีบเพื่อนผู้เพื่อนนอกพวก
อืมยืมเขาเจ้าบ่
เออโอ้
โอ้เขาเจ้าก็ให้ติ
ตายแล้ว เออหายแล้วรถถีบเก่าเขา
อืม
แต่ไฟไปเห็ดของมันจ้ะขี่บ่ได้แล้วบาดนี่
อืม
เป็นได้แม่ตู้กินข้าวกินน้ำได้บ่มื้อนี้ กินกับหยัง
โอ้ยอันนี้แกงผิดปืดเบิ่ง
อ่ากิน
อืมเดี๋ยวแจ้ง
กิน
เจี
ฮุ
กับแจ่วบ่
ยมมักพริก
เออแกงมาผิด
บ่ฮ้อนท้องบ่เนาะ
อัน อ้อเดี๋ยวจำเป็นแล้วกับนางจันทีเอาหนึ่งเฮ็ดมาให้ผู้นายครูนางเมียจะเมืองเพิ่นก็
อืมหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดนางผ้าบ่
ว่าเนี่ย เฮ็ดนางผ้าเพิ่น
เฮ็ดนางฟ้าบ่
เออเพิ่นชื่อว่าในโลชาเจ็ดพันเพิ่นปั้นให้ครึ่งหนึ่ง
อืมปั่นให้เจ้ามา
อ๋อ
เออ
กินน่ะบ่
เออนาง
เพิ่นแบ่งให้เจ้าเนาะ
เออแบ่งให้
อืมเพิ่นก็ยังว่าดีอยู่เนาะ
เออ เออกับ
เจ้าก็อยู่กับหลานแน่เนาะเดี๋ยวนี้ก็เนาะ
นี่แหละสองคนนี่แหละนี่กับบักอันนั้นแหละ
เพิ่นไปทางใดเลย
บัก
เจ้าเพิ่นไปทางใดบ่
จักไปทางใด
ไปลิ้นบ่
มาเช้านี่กะ ในในครูลอยเอาหมักแตงให้ได้ดอกชิบไปหน่วย
โอ
โอ้เขา
เอ้อ
เลยเลย
เจ้าเอาให้เจ้าเนาะ
อื
ว่าง่ายก็มีพี่น้องชาวบ้านเนาะ
ม อืม
โดย
ได้มีอยู่ในกินกระแบงนิดไปหน่อยเนาะ
อืม อืม อืม
พอให้
ให้ไปตู้เพิ่นเนาะ
พูนเฮือนอยู่นอก
แม่น
ก็พอได้กินอยู่เพิ่นก็
ทางแม่ตู้เพิ่นกะเฒ่าเนาะไปหาหยังก็อยาก
โดย
เลย
ก็แล้ว
ลำบาก
เพิ่นก็ไปบ่ได้เลยเพราะ
อืม
แม่น
ว่าเห็นเพิ่นย่างที่นี่ก็เนาะเพิ่นก็ย่างมาก็
คือว่าแล้วผู้เฒ่าแก่เนาะ
คืน คอยชีนอนนั่นหันนะเขาว่าโอ้ยยังไม่ได้ปัดยังไม่ได้ปูชาดพอดีที่เจ้ามา
แม่น โอ้ โดยโดยโดย
อืม
บ่สำบาย
ก็เลยว่านั่นเนาะก็เลยว่า
อืม
อืม
โอ้ยถูกอะไรแหละ
นี่เนาะเฮือนชานเพิ่นก็เนาะ
อืม
แม่
เฮาก็มื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาเฮือนเพิ่นเนาะ
อืม
แม่น
สาวดี
อืม
สาวอาสาวพวงสาวดวงเนาะ
โดย
แม่น
ก็ได้ขึ้นมาเฮือนของแม่ตู้เพิ่น
เอามาฉะนั้นก็อยู่ตารางเนาะมื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาต้องเฮือนทั้งแม่ตู้เพิ่น
โดยอยู่ตาราง โดยเพราะว่าแม่ตู้เพิ่นก็บ่สบายแน่เนาะมื้อนี้เฮาก็เลยได้
โดย
กินยาแล้วบ่ตุ
ขึ้นมาเทิง
มีเงินซื้อยา
บ่มีเงินซื้อยาอ๋อ
บ่
เนาะ
อืมเป็นไข้หลายมื้อแล้วบ่
มันก็เป็นแต่วานนี่ก็มันนี่เราเพิ่น
โอ้
อยู่ยากนะ
ว่าไงก็สองมื้อเนาะ
สองมื้อเนาะ
แม่น
บ่ไงกำลังเริ่มเป็นเนาะพอดีอยู่ยาก
หาก็เป็นเนาะ โดย ก็คือว่าเดี๋ยวนี้ก็อากาศก็เนาะ
อุกอ่างแล้วเนาะอุกอ่างแหละ
เปลี่ยนแปลงอยู่
อืม
มันไข่อุกอ่างอะไรวะอันใดก็กินน้ำบ้านน้ำเมืองโมไทยจำได้วานผลชื่อเฮ็ดแต่เพิ่นให้
โดย เจ้าก็สู้ๆไปตู้เอ้ยเจ้าคิดหลายผัดเจ้าผัดแห้งมีหลานเนาะ
อืม อืม อืม
แม่น
มีแต่เจ้าอันสู้ๆเพื่อหลานแน่หลานน้อยสองคนแหละ
คิดหลายหั่นแหละ อืม
อันเพิ่นก็บ่ได้โทรมาบ่ลูกเจ้าน่ะ
โดย
เพิ่นโทรมาอยู่บ่
บ่ได้โทรมาเลยบ่
แม่แม่ของนางน้อยเพิ่นนี่
ตั้งแต่อ่าพ่อเสีย
โทษตั้งแต่พอตายมาตาปานนี้
อื
อ๋อบ่ได้ผากเงินหยังมาเลยเท่า
ม
บ่นาเอาเงินมาแต่ใช้ชวนหมักทุเรียนเขาเงินปีมีแต่บอกลูกหันคอว่าให้นักว่าหาร้อยบ่มีแม่ก็กินข้าวแกงหน่อไม้มันว่าหาม
ปานนี้ อ๋อ
อืม
อืมปกติเขาได้ตัวนี้เขาผู้เคยไปฮะ
เลย ว่าได้หับ
ผู้วายเนาะเฮ็ดงานสวน
หับเงิน
อืม
ทุเรียนอยู่พุ่นกะ
หับเงินเดือนเป็น
อืม
เป็นปี
ปีเนาะ
อืมเป็นปีนะอืมเขาบ่ให้ได้
แล้วของฮับเนาะ
มันบ้าบ่เขาให้
วันนี้สิ้นปีมาแต่ละเทื่อนี่เพิ่นฝากให้เจ้าอยู่บ่
โอ้ยประเกินพันชอง
โอ้
พันสอง
อืม
ปีหนึงได้พันสองพี่น้องเว้ย
เอา อืม
อีพ่อกุ้มอยู่กุ้มกินยังเนาะเพราะว่าอีก
อัน กินอยู่
แม่นการ
โดย
อย่างกะ
ใช้จ่ายก็หลายเนาะการใช้จ่ายก็
เอาผัวใหม่มันบ่คือผัวบ่าวเมื่อเช้าอะไรเนาะเขาถือมาเป็นภาระบ่นำจะ
เพิ่นเอาผัวใหม่นะเพิ่นบ่ได้มีอันลูกบ่มีบ่
บ่
อืม
เอาคนบ้านเดียวกันนี่บ่
แม่
คนบ้านหนองไห้พอ
แม่นางน้อยนี่บ่
เออ คนหนองไห้
เพิ่นได้จักคนเดียวผัวน่ะ
ผัวที่ชามเนี่ยนะผัวผู้บ่าวแล้วเขาก็อยากเป็นภาระนำในเนาะลูก
ผัวที่สาม
โดย
ว้าวมันบ่คือผัวบ่าวแม่เช้าเฮาใด
กะมันก็บ่คือว่าง่ายๆก็บ่คือพ่อแม่ของมัน
อืม
นางน้อยนี่เนาะแท้ๆเนาะ
อืมบ่คือผัวเดียวเออบ่คือผัวเดียวแม่เดียว
ก็อีกอย่างกะ
อ๋อเป็นพ่อเลี้ยงของนางน้อยนี่บ่โอ้โดย
ได้ อื ม
เพราะ
เป็น
โดย
ว่า
บ้าบ่เขาจะให้เงินบ่ให้ก็บ่เกินคือ
โดยโดยโดย
ให้กะ
ข่อยเว้าอะไรเนาะ
ให้ก็คือซ้ำเพิ่นสิให้แหล้วเนาะแล้วแต่เพิ่นสิให้แหล้วเพราะว่า
เออนะ เออบ่แม่นลูกเขาเนาะ
บ่แม่นลูกเขาเจ้าเนาะ
อืม
แต่ แต่ว่าถ้าว่าเจอคนดีก็ดีไปเนาะเขาก็ยังให้อยู่เนาะแต่อันนี้ก็
อากระสุอืม อืม ดีไปอืมให้ อันนี้จุดเนาะว้าว
อืม
เจ้าที่เบิ่งเจ้าชำใด
โอ้เพิ่นเอานี่นะตั้งแต่อันพอนางน้อยเพิ่นเสียไปแล้วนี่นะเพิ่นเอาไปนี่นะได้
บ่ ปีไปเลย
สามคนแล้วบ่เพิ่นนะ
อืมผัวตายหมด แต่ผัว
ผัวตายเพิ่นบ่
ขออนุญาตถามตุ
อืมยังแต่ผู้เดียวน่ะ
ทั้งพอนางน้อยเพิ่นนี่เพิ่นเสียสาเหตุหยังน่ะ
ผูกคอตาย
อ๋อน้องเขาก็ขอ
อืม
แสดงความเสียใจน้ำเพิ่นเนาะเฮาก็เนาะมีเอ่อทางผู้ใหญ่เนาะทางฝั่งไทยเพิ่นเห็นคลิปของตู้เพิ่นเพิ่นก็อี
แสดงความเสียใจนำเด้อเนาะ
โดย
โตนเนาะเมตตาเพิ่นก็เลยอาฝากอ่าให้สติสดีเนาะหรือว่าทีมงานของเฮาเนาะเป็นสะพานบุญให้แม่ตู้เพิ่นก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเพิ่นเนาะพอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ให้ลูกให้หลาน
โดย โดย
เพิ่นก็ซอยเบื้องต้นเนาะ
โดยเพิ่นซอยเบื้องต้นไปก่อนเพิ่นว่าเพิ่นเห็นคลิปแล้วเพิ่นก็อีโตน
โดย เพิ่น
เราง่ายก็สงสาร
สงสาร
สงสาร
ทั้งแม่ตู้เนี่ยเนาะกับอยู่กับหลาน
โดย ทางแม่ตู้เพิ่น อยู่กับหลานเฮาก็เลยได้มีโอกาสเนาะได้เข้ามาหาแม่ตู้เพิ่นอีกเทื่อนี้เนาะ
ทีมงานเนาะก็ได้เข้ามาหา
โดยก็เป็นจำนวนเงินประมาณ
หายเลย
จำนวนเงินก็ห้าร้อยบาทเนาะให้แม่ตู้เพิ่น
โดย
อ่า สิประมาณนี้เนาะนี่แม่ตู้เนาะเฮาก็สิให้แม่ตู้เพิ่นเนาะ
ให้ทั้งแม่ตู้เพิ่นหักเอาเนาะ
โดย
โดย
เออ
โดยอ่ะก็ให้แม่ตู้อวยพรให้เพิ่นเนาะ
เนี่ยนี่ก็อวยพรให้เพิ่นผู้เพิ่นผากเงินมา
เด้อ ให้เพิ่นนั่งกองเงินกองทองเด้อให้มันให้ยืนเด้อแม่ตู้หับแล้วเงินหาร้อยบาท
โดย โดย โดย
เออ
โดย
ให้เพิ่นชุกกายสบายใจตุกคุ้มคำตำคุ้มเงินเด้อ
โดย
โดย
แล้วยายนี่ก็บ่มีคำเว้าลายแล้วให้ได้แหละ แม่ตู้ได้หับแล้วนี่
โดย
โดย
ลูกหลานนี่เอามาให้หับน้ำแล้วผลงานนี่ยังกระดูกก็ยังอยู่พี่ประชาผลยังไม่ได้แจกฮอดเข่า
โดยเนาะ โดยนะเฮาก็อ่ะ
อืม
โดยโดยโดย
มื้อนี้ก็สติก็ได้เอาเนาะ
อืม
ขนมเนาะกับนมเนาะมาต้อนหลานน้อยเพิ่นนะ
อืม หับนกเนาะ
โดย
ขอบใจก่อน
นกขอบใจ
คุณย่า
ขอบใจเด้อน้องล่ะ
ขอบใจหรอก
ขอบใจ
อืมให้เป็น
เพิ่นอายอย่าเพิ่นเนาะเพิ่นอาย
เนาะ
อืม
ไว้ให้น้องเพิ่นได้กินเนาะนมกับขนม
เลย
อืม
ก็มีข้าวเนาะนี่ข้าวสาร
อืม
เฮาก็ขี่รถจักรมาเนาะสวัสดีเฮาก็เลยเอามาได้แต่เพียงเท่านี้เนาะ
พอ
อืม
เพราะว่า
ให้ไปตู้หนึ่งเนาะ
เอ่อเดินทางมา
เอออืม
หนึ่งมากิน
ก็ไกลเติบอยู่เนาะเอาไว้ให้แม่ตู้เพิ่นได้
โดย
อืม
เอ่อหนึ่งกินเนาะ
อืมแม่เล่ดอกว่าเขากับเขา
กับหลานเนาะ
เลย
ในเฮือนคนละคนอยาก
อันนี้ก็สิ
โดย
ทาน
เป็นของสะดวงเนาะนี่ก็สิเข่า
โดย
โดย
สะดวงกันเนาะ
อืม
เอามาให้ทั้งแม่ตู้ได้มาได้หนึ่งกิน
แม่นเนาะให้แม่ตู้เพิ่นแบบได้มาให้หนึ่งกินเบื้อง
โดย
อันนี้ก็สิเป็นของสะดวงเนาะมาให้แม่ตู้เนี่ย
ต้นเนาะ โดย
โดย
พอได้
เออ
มาหนึ่งกิน
โดย
ผู้ได้ชะดวง
วันนี้สะดวกเนาะ
เออชะดวง
เลยก็นี่ก็สิเป็นข้าวทั้งเจ้าเองเนี่ยยังบ่
โดย
โดยข้างแม่น
มีพระผู้ใหญ่
เออ
แม่น
แม่นความ
ทั้งเจ้าเห็น
โดย
แม่เล่ว่าลีอืม
ทั้งแม่ตู้เพิ่นบ่มีข้าวมีน้ำกิน
โดยก็อี
โดย
เฮาก็
โตนเนาะ
สิโตแล้วก็ตักมาให้พ่อได้ให้มาหนึ่ง
โดย กระตักมาให้
เออ
กินแหละตู้เอ้ย
เอออืม
โดย
นั่น
จ้าถุลนางเอ้ยให้เจ้าห่างเจ้ามีเจ้ากว้างเจ้าฟางให้ตลอด
โดยโดยโดย โดย
โดย
ปลอดภัยเด้อ
ตูเนาะ
ในสี่คนที่เจ้านี่เด้อตุกคุ้มคำตำคุ้มเงินเออเงินบาทไหลมามาโลลาให้ไหลเข่าเด้
โดย
สาธุ
อให้เบิ่งยายเด้อลูกเด้อ
สาธุ
สาธุ
โดยโดย
สมพร
อืม
โดย
ปากเด้
แม่น
อมีตู้เด้อเนาะ
เออ อืม
อืม
โดย
อืมอันนั่งล่ะอะขนมมา
หับมาลูกหนกนะ
น้าแม่อาขนุนน้ำ
ขอบใจ
นี่ของ
สาว
ก่อนขอบใจก่อน
สาวพวงเด้อ
ขอบใจขอบใจสิ
อ่ะ
ขอบใจ
คุณ
สิ
ขนมนี่
ย่าไว้
ลูกอืม
อ่า
อืมอืมมึงดูใหญ่มา
เอาไว้ให้อ้ายกินเด้อ
โดยกินก็ไม่
อืม
กินกับอ้าย
เด้อปันง่ายเด้อ
ยอมยอมกินได้ออย่ากินโผล่เลย
อืม
ยังเป็นหวัดเป็นไอเนาะอากาศกัน
เอาไว้กินกับอ้ายเด้อกินน้ำกัน
อืม
แบบนี้กัน
อืม
เพิ่นก็อยู่กับหลานเพิ่นเนาะ
อืม
อืม
เป็นไตอีโตนอยู่แม่พี่
อืม
อืม
น้องเว้ยเพราะว่า อ่าหลานก็ยังน้อยๆนึงเนาะ
แม่น
คนนี้ก็ยังอายุจักปีก็แม่
อืม มันหาปีเต็มเนี่ย
ห้าปีเนาะ
ห้าปี
ห้าปีหรือว่าห้าขวบเนาะ
อืม อยู่จักไปชังเนาะ
โดยแม่นอยู่
โดย
อืม
คือว่าอะไรเนาะ
อืม
ในตู้เพิ่นกับมื้อนี้ก็บ่สบายเนาะ
อืม
อยากกินบ่ให้ให้สาวตีบแก้ให้ไป
มาสิแก้ให้มา
อืม
ปานนายกินน้ำเด้อ
แก้ให้เด้อ
อืม
พันอ้ายคนละถุง
อืม ปัญหาอย่างนี้
แก้แก้ขนมบ่
อ้ายเพิ่นก็ไปลิ้นตลอดเนาะอ้ายเพิ่นเนาะ
อืม
นมบ่โอ
เฮามาก็บ่ได้สู่เห็น้เนาะ
เพิ่นมักนม
อืม
โดยแม่น
พี่น้องเอ้ย ดีนะที่ซื้อนมมาให้เพิ่นเนาะ
อืม
โอ้ อ่าหลานน้อยนี่ก็คือว่าบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
อืมมันมีผู้เอาไป
อืม
หกเจ็ดปีพอละถ้ามันรู้จักความเองมัน
โดย ก็คือว่าอ้ายเป็นผู้ใหญ่นี่นะขี่รถไปเองเนาะ
แม่น
อ๋อรถเขาเจ้าได้ยืมรถเขาได้เขา
โอ
อ๋อยืมรถเขา
ให้ขี่
้โดยโดย
เจ้า
อืม
โดยโดย
ถึงรถจักรยานนี่บ่
ก็ เออนี่
โอ
จักรยาน
เดี๋ยวในต้ลาดเขาบิดคอช่ำ
เออ
แล้วบอกผู้เจ้าเขาจะไปผัดพวงเนาะเขา
โดย
อืม
จะให้จานฟ้านี่ได้แปลงให้มัน้
โอ เพิ่นเข้าโรงเรียนในบ้านนี่บ่
เบาะรถกระแหกของบักกอบก็คือกัน พูนโรงเรียนพูน
เพิ่นเพิ่นเข้าโรงเรียนนี่เพิ่นเพิ่นอยู่ห้องใดแล้ว
เมื่อหนึ่ง
โอ้
พูน
มหนึ่งแล้วเนาะ
พวกห้องใหญ่ฮะเห็ดของเขาของบักกอบก็เป็นคือกันอืม
อืมก็คือว่าเฮานี่เนาะ อันคือว่าเพิ่นนี่เรียนนี่เพิ่นก็อยากเรียนอัน ฮอดใช้ความฝันของเพิ่นหลานน้อยไปถามเพิ่นบ่
โอ้ยจักหอดหยานไว้แล้วฮะบ่มีเงินฉุกอยู่เนาะยังว่าบ่ได้อันนี้หัน
อืม
โดยอนาคตเนาะข้างหน้า
เอาไง ทางน้องเพิ่นก็สิว่า
เอออนาคต
บ่แบบยันว่าแบบ
มีเงินเพิ่นก็คือสิเฮียนฮอดชั้น
อืม
โดยยันว่า
สูงอยู่เนาะ
อืม
แบบเพิ่นได้เว้านำเจ้าไว้นะยันว่า
ว่าความฝันเพิ่นเนาะ
โดยความฝันของเพิ่นยันว่าเพิ่นเล่าสู่แม่ตู้ฟังอะนะเนาะแต่ว่า
เอาเถื่อก็
อยากเฮียนฮอดใจฮอดใจ
โดยแม่น
เฮียน บ่นั่นแล้วก็เขาวัดเท่านั้นแหละเนาะเฮียนนวัดนว่าอะไร
เพราะว่าเฮาก็บ่มีเงินมีคำเนาะแม่ตู้
โดย
อืม
เนาะก็คือว่าเนี่ยคือเห็นแหละเนาะ
ข้างหน้าก็บ่มีพอได้กินข้าวนวัดนว่าเฮียนอยู่วัดอยู่ว่าลูกเอ้ย
โดย
อืม ใจอยู่อย่าเฮียนเหาะจบมเจ็ดเท่านั้นจ้ะ
อ้าแซ่บบ่นางน่ะ
อืม อืม
<laughs> จนนางก็ก้อง
จนจะ
อืม
นี่
เพิ่นอย่างแฮงเด้อหั่นน่ะจนเบิด
อืม
เออ
กล่องหนึง
เอาอีกบ่
อืม
อีกบ่ล่ะ
บองจะหา
อืมเอาไว้กินหลายเทื่อเนาะ
อืม กินขนมฮะ
อืมเอาขนมบ่
เอาเอาขนมเอาเนาะเอาไว้
เอาไปซื้อ ขนมนี่บ่
กินขนมกันเอา
<laughs> มักตัวนี้พี่น้องเอ้ย
ขนมไข่เลยอืม
บ่ขนมนะ
ขนมใช่ไหม
โอ้มักตัวนี้บ่
อืม
ก็เป็นจังได๋ก็สิได้จบคลิปเนาะสิได้
อืม อืม
โดยสิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะ
อ่า ขอตัวกลับก่อนเนาะมื้อหน้ามื้อในเขาจังสิได้มาหา
ยังก็มี เดินทางไปทางไหนเนาะมี
ตู้อ่าพักผ่อนเถอะเนาะตู้เนาะ
แม่ทางตู้เพิ่นก็บ่สบายเนาะ
โดย โดยเนาะ
โดยสบายดีเด้
สบายดี
อ
สบายด
สบายดี
ีสบาย
สบายด
ลูก
ดี
สบายีดีเนาะ
อายุดีไม่แห้งหมดคู่คู่คนนั่นแหละเด้อตลอดปลอดภัย
โดย โด
ให้ได้แต่พ่อแต่เงินแต่ทองเด้อลูกเด้อ
ย โดยสาธุ
ให้ ให้มีทุก
โดยอ้านี่ก็เฮือนซานบ้านซองของแม่เฒ่าได้นี่เนาะ โอ้ ทางเพิ่นกานี่ก็บ่นอนจะบ่มีตู้นี่
เออลูกนั่นแหละ
อืมบ่นอน ทางอาแม่ตู้ก็อยู่กับหลานสองคนเนาะ อีกอย่างเฮือนซานแม่ตู้ก็บ่มีฮอดอา
โดย
ปกตูซ้ำเนาะ
บ่
เออมึงเนี่ยพี่น้องเลย นี่เนาะมึงเนี่ย
โดยเนาะนี่ก็สิเป็นเรือนครัวทางแม่ตู้เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
นี่ อื มเนาะ
ก็สิประมาณนี้
นี่
ทางแม่ตู้เพิ่นก็อยู่กับหลานสามคน
บาดอ่า คนขึ้นมาก็คือสิง่ายเนาะไม่ตู้เนาะเพราะว่าไม่ตู้ก็นอนอยู่ในนี่เนาะ
อยู่ไป
บ่
ทางเรือน
คนนักสิ
อยู่ในนี่
แม่ตู้ก็มี
เบิ่ง
เลย
หยังใส่ทานทานไม่เหี้ยบ่
อ่าบ่มีอ่า
อืมฟังเฮีย
บ่มีอ่าพักกระตูซ้ำเนาะเข้ากับเข้าง่ายได้เนี่ยอืมแต่ย่านนะพี่น้องเลยอยู่กับอยู่กับหลานสองคนเนาะ โดย นี่ก็เฮือนครัวจะว่ามีตู้นี่ อืมมันยังอันนี้แกงยังใช้ในหม้อนี่
บ่มีนะ
อื
แต่เป่าแต่บ้านนะ
มโดยโดยโดย
<laughs> มีแต่บ้าน
<laughs> กินข้าวกับเกลือบ่อันนี้ โอ้กินข้าวกับเกลือพี่น้องเลย
ตำหมักแตงเขาไห้ฮะแหละ
โอ้
จำไป
โดยโดยโดยเนาะอ่ะ จังใดทางสะพวงกะ สิขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเลย อ่ะ สำหรับคลิปนี้กับบ่มีอย่างหลายเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงในเด้อเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดี